ผมผมถามเอาเอาศิลปินฝรั่งเศสเอาเอาศิลปินจีนมา เวลาเขียนเสร็จกลับไป แต่เอาผมเอาอาต่อยอาเปียกที่พี่ไมค์มาเขียน เขาก็ได้เติบโตแล้วก็สอนเด็กที่นั่นไปแล้ว ศิลปะมันจะได้ขยายไง
คือคือตอนนี้
ตรงตรงเนี้ย
นิดนึงนะครับ คือที่เรามองไปที่สามพื้นที่เนี่ยนอกที่เราจะสร้างเด็กแล้วนะครับเหมือนที่พี่เปียกว่า เด็กเกิดมาเขาก็เห็นปราสาทเมืองแขก
อืม
เกิดมาเขาก็เห็นพระนอนเกิดมาเขาก็เห็น
อืม
เสมาธรรมจักร
อืม
เหมือนกัน เด็กที่พี่ไม้เด็กที่พนมวันเขาเกิดมาเขาก็เห็นปราสาทหลังนั้นนะฮะ
เออเออ
แล้วทำไมเขาจะไม่ซึมซับทีนี้เราไปช่วยเขาขยับแค่การใส่เรื่องทักษะศิลปะเข้าไป
อืม
มันเป็นการส่งต่อแล้วแต่เนี้ยเดี๋ยวพวกเราไม่อยู่คุณดูแลต่อ
อืม อืม อืม
รุ่นลูกคุณคุณก็สอนลูกคุณไป
อืม
สอนไปสอนไปเป็นระยะระยะประวัติศาสตร์มันก็จะเดินของมันไปเรื่อยๆ
อืม อืม
นะครับ ซึ่งมันก็มีมูลค่าเพิ่มในทางศิลปะด้วย แทนที่พวกเราจะลงไปแต่พวกเราเนาะเราลงไปในเรื่องของระบบเศรษฐกิจได้เพราะว่าเราไปอุดหนุนในพื้นที่ นะครับวันนี้เรามีวิสาหกิจชุมชนของขุนเนินมาร่วมนะครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยเออเออขอบพระคุณมากเออ
นะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของพวกเราที่เราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับ
เออเออเออ
แม้กระทั่งเทศบาลหัวทะเลสนับสนุนเต้นสนับสนุนบุคลากรโน่นนี่นั่น
เออ
ก็เป็นเรื่องของการขับเคลื่อนร่วมกับภาคีภาคราชการที่เราจะเดิน
เออเออเออ เออ
ในการสร้างเมืองโคราชที่เกิดขึ้น
อืม
คุณมีต้นทุนนี้ผมมีต้นทุนนี้ดูแลทีมแจก วันนี้ ผมเชิญหอการค้ามานะครับขอบคุณท่านครับที่เป็นตัวแทนมาแล้วก็
อืมอืมอืมครับขอบพระคุณครับ
จริงๆผมผมสนิทกับน้องเหรียญน้องเหรียญก็เป็นราชบาลรุ่นแปดสองนะครับแต่ตอนนี้ทราบข่าวว่า
อืม
เหรียญกำลังเดินทางไปที่เชียงรายเพื่อทำเรื่องพืชสวนโลก นะครับวันนี้เราเชิญท่านอะไรนะด็อกเตอร์อะไรมาด้วยนะจีโอปาร์คไม่รู้ท่านมาหรือเปล่า
เออ
อาจารย์ประเทือง
ไม่ไม่ได้มาค่ะพอดี
ครับเพราะว่า
เอ้า
เราพยายามที่จะเกลี่ยวเรื่องของแผ่นดินร่วมกันนะว่า
ไม่ได้มา
เราจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องตรงไหนได้บ้าง น้อยนิดเติมกัน ต่อเป็นจิ๊กซอว์ ผมเชื่อว่าโคราชมันจะ มีชื่อมีเสียงขึ้นมาได้เมืองศิลปะสามสามจังหวัดที่ที่ผ่านมา
ครับ
เดี๋ยวจะลองให้อาจารย์
เออ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาเอาตอนนี้ตอนนี้
ให้อาจารย์ได้
เราเราเราสรุปทั้งหมดแล้วเนาะตอนนี้ให้พ่อใหญ่
หลังจากนั่งลูกหยอดบาดาลแล้วเมื่อไหร่จะหยุดอาจารย์ทวีบอกกูง่วงแล้ว
เล่นพูดทั้งหมดแล้วไม่รู้พูดอะไรแล้ว
เอออาจารย์พูดเลย อาจารย์เจอครับ
เออ
เปิดได้ไหม
เปิดแล้วฮะ
เป็นครู คือคือเมืองโคราชเนี่ยน่าเสียดายที่ ที่มันน่าจะ ต่อไปรถไฟจะเข้ามาถนนจะดีขึ้นแล้วเรา เราท่องเที่ยวเราไม่น่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีได้เรามีของเก่ามีอะไรแต่เราไม่รู้จักคุณค่า เสียดายมากอย่างเนี้ยช้างอ่ะตั้งพันร้อยห้าสิบล้านปีอ่ะช้างสี่งาน่ะ เราก็ไปขุด พอขุดขึ้นมาแล้วก็เอาไปไว้ใน อาคารเล็กๆเลยก็ปิดไปขอดูอะไรไม่ได้ดูสักทีเพื่อนมาก็ไม่ดูคือเราไม่สามารถ เอาออกมา เพื่อจะให้คนเขาได้ดูเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ที่อื่นอย่างกระบี่เขาสร้างหอศิลป์ เขามีทะเลให้ดูเขาโฆษณาเขาจัดเบนาเล่คนก็ป้าหน้าไปของเราจัดเบนาเล่เราก็ไม่รู้ก็ดูๆแล้วกันที่จัดอ่ะเพราะว่าเราไม่มีอะไรเราไม่เตรียมตัวเลยที่นี่ เพราะเดี๋ยวนี้ท่องเที่ยวสำคัญมาก เงินมันได้หมุนเนี่ยช้าง แทนที่จะทำพิพิธภัณฑ์อย่างดีนะให้คนดูเราก็ปล่อยให้ ไม่มีดูไม่ได้ใช้ไม่ได้แล้วเมื่อวานซืนนี้นี่กำลังขุดในกลางเมืองอยู่ ขุดตรงนั้นนะเพราะเนี่ยผมนะเป็นคนแรกนะ ที่ไปบอกกรมศิลปากรให้มาขุดที่นี่ สมัยก่อนนะเมื่อสี่สิบปีที่แล้วประมาณสามสองสามพันปีนะที่อยู่เนี่ยงั้นเมืองโคราชเนี่ยเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่ที่ประชาชนอยู่มาเป็น เป็นสามพันปีแล้วไม่ใช่เพิ่งมาอยู่สมัยพระนารายณ์แล้วก็ไม่มีชุมชนอยู่เก่าแล้วผมมาอยู่นี่ใหม่ผมคุยกับคนที่อายุไล่ๆกับผมมาแปดเก้าสิบ แกบอกว่าโคราชเนี่ยมันติดต่อโน่นยากไปกรุงเทพยากมากต้องนั่งช้างเนี่ยแกเป็นข้าราชการนะเป็นปลัดประหลัดเลยนะแกบอกแกต้องนั่งช้างไปลงลำตะคองแล้วถึงนั่งน้ำ ลำตะคองออกไปลพบุรีสามเดือนถึงไม่ถึง จะไปทีอ่ะ นั่นมันยากที่นี่มันก็เป็นเมืองที่ตัดขาดอ่ะแล้วเมื่อเมื่อวานซืนนี้ที่ตอนนั้นที่เขาขุดหน่วยกรรมโลกผมก็เลยไปหาเพื่อนที่เขาที่อยู่หน่วยศิลปากรที่หกให้ขอบอกผู้ว่าสมัยก่อนเมื่อสี่สิบปีแล้วบอก หยุดไว้ก่อนให้ขุดหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก่อนปรากฏว่า ยายที่เล่านะแกบอกว่าในเมืองสมัยก่อนรุ่นรุ่นแกขุดปักบ้านแล้วก็เจอกระดูกทั้งเมืองนั้นชุมชนใหญ่มากเป็นหมื่นเป็นแสนคนที่อยู่ในเมืองโคราชเนี่ยไม่ใช่มาสร้าง เราได้รู้ว่าเราเนี่ยมี คนที่โคราชมีมาเก่าแก่แม้แต่ภาษาโคราชเพลงโคราชมันเป็นอะไรที่พิเศษทั้งนั้นแต่เราก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีค่า เมื่อวานนี้ฟังเพลง ไอ้นั่นบอกโอ้โหไอ้นักร้องบอกเพิ่งเคยเคยได้ฟังเนี่ยนักร้อง มีระดับนะเขาบอกว่าเขาปวดเพลงเนี่ยเพลงโคราชนี่จังหวะมันสวยมีอะไรที่ไอ้นั่นมากไพเราะมากเราก็ไม่รู้เราก็ไม่เห็นค่าเราก็ปล่อยให้มันตายไป เนี่ยและนี่ทีนี้มาขุด มาขุดเมืองใหม่เมื่อวานตื่นเนี่ยที่กำลังขุดอยู่เนี่ยเขาจะปิดทุกเวียดเนี่ย ไอ้เนี่ยตรงหน้าโหขุดจะไปเจอศพต้องเป็นสิบ สิบยี่สิบสามสิบศพเต็มไปหมดแล้วมีลูกปัดมีหม้อโบราณสถานอายุตั้งเป็นเป็นพันพันปีแล้ว แทนที่ เราจะ เก็บสร้างให้เหมือนกับ ที่บ้านเชียง หรือไม่บ้านปราสาทแล้วทำเนี่ย แล้วให้ให้คนมาดูให้คนรู้ว่าเราเนี่ยมีรากฐานมานานแล้วคนโคราชน่าภาคภูมิเนี่ย แทนที่เราทำเราก็ไม่ทำ
อืม
เรา เราก็ไปไว้ที่พิมายหมดแทนที่จะทำแบบท่านปราสาททำอะไรแล้วเมื่อวานนี้ผมไปพอดีไปดูเป็นสถานที่น่าศึกษาที่สุดเพราะเป็นแหล่งของลูกหลานเราอะคูเมืองนะ ทีนี้คูเมืองที่มันอยู่ได้เพราะพระนารายณ์มาสร้างกำแพงทับ
อืม
ไม่มีใครขุดในเมืองก็กระดูกเต็มหมดคนโบราณเขาว่าคนแก่ๆก็เล่าขุดล่างอะไรก็มีแต่ขุดบ้านก็มีแต่กระดูก ทีนี้ว่า กำแพงมาสร้างทับเนี่ยกำแพงเนี่ยถ้าขุดไปมันมีหมดละ เราน่าจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง แล้วเด็กจะมาดูอะไรดูเนี่ย นี่ผมก็เล่าเรื่องเรื่องเรื่องโบราณหน่อยนะ เออ แล้วก็ มัน ก็มีอะไรมากมายที่นี่นะแต่เรา คือเราไม่รู้จัก ไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้บ้านเมืองเรานะ เห็นเขาบอกจะเป็นเมืองท่องเที่ยวสสคนบอกน่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวเที่ยวอะไรล่ะนะไม่มีเราไม่เตรียมไว้แล้วเราช่วยกันเตรียมไว้ แล้วหอศิลป์นี่เหมือนกัน ที่อื่นเขามีหมด เชียงรายก็มีหอศิลป์เชียงใหม่ก็มีหอศิลป์ โน่นก็มีหอศิลป์หอศิลป์ของรัฐนะนี่ไม่มีเลยผมมาทำแล้วนี่สุรพลมาทำสุรพลนี่เป็นศิลปินที่ชื่อดัง มีระดับอยู่ที่กรุงเทพนะแล้วเขาย้ายมาอยู่นี่ ผมเป็นคนชวนมาอยู่นี่กันดีกว่า
ครับ
มาสร้างเมืองโคราชกันดีกว่าเพราะเป็นคนโคราช
อืม
โอ้มาสร้างเนี่ยเขาก็มาสร้างจนได้นะ
เออ เออ
ก็ดีมากที่ว่า เราเริ่มมีอะไรขึ้น
อาจารย์ช่วยเราได้เยอะนะเมื่อกี้เราก็ตันแล้วแหละแต่ว่าความความที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยเรื่องของการมาสร้างหอศิลป์เรื่องของการกลับมาอยู่โคราชนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นว่าความอยากทำให้แผ่นดินครับอาจารย์ก็ให้โจทย์มาเธอมาช่วยกันทำโคราชเถอะ ก็เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรนะ การชักชวนผสมให้
ไม่ไม่
ให้ทำ
เขาเขาเขาเรียกว่าพันธสัญญาอันศักดิ์สิทธิ์เรามีพันธสัญญาอันศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ที่เราจะต้องทำให้กับผืนดิน เออ
เราก็เอาทักษะที่เรามีนี่แหละครับเพราะเรามีความรู้เรื่องศิลปะนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มกันเรื่องของประวัติศาสตร์ของเมืองนะครับในฐานะคนโคราชเราจะทำอะไรให้โคราช มันจึงเกิดการคิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาร่วมกันนะครับมันเป็นโอกาสทางการเรียนรู้ให้เด็กเราอยากจะสร้างโอกาสทางศิลปะให้กับเด็กในพื้นที่หลังจากที่เขาเรียนรู้ตั้งแต่เกิด นะครับว่าเห็นโบราณสถานเห็นอะไรมาตั้งแต่พ่อแม่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วละอีกอีกอันหนึ่งก็ต้องขอบคุณ ภาคีนะครับภาคเอกชนภาคราชการนะครับทั้งโรงเรียนทั้งหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาทั้ง เราเราติดต่อไปที่สภาอุตสาหกรรมด้วยเนาะสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับเพราะเรามองว่ากิจกรรมที่แปด หลังจากที่เราลงพื้นที่มาแล้วเนี่ยเราจะได้ผลผลิตที่มันเป็นภาพเขียนนะครับเพราะเราจะสนับสนุนภาพเขียนสนับสนุนสีให้กับเด็กๆให้กับกลุ่มเป้าหมายเราทั้งหมดพอเราได้ภาพเขียนมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะแสดงงานนิทรรศการโดยจะ ไปจัดแสดงนิทรรศการภาพเขียนที่เราได้มาจากการลงพื้นที่เนี่ยที่หอศิลป์ของท่านอาจารย์ทวี รัชนีกรที่วัดเลยนะครับอันนั้นจะประมาณเดือน พฤษภากรกฎาเนี่ยนะครับเราก็อยากจะเชิญ นี่แหละครับภาคธุรกิจอย่างหอการค้าอย่างสภาอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมเราด้วย นะครับ วิสาหกิจชุมชนก็มาช่วยกันเรื่องของ การดูแลเรื่องทรัพยากรด้านอาหารอาหารอะไรว่ากันไปนะครับเป็นการดูแลก็เรียกนะเป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยนะครับ ก็ก็เราก็พยายามที่จะทำงานให้มันเกิดกระบวนการกลุ่มแบบนี้ครับโดยโดยโดยใช้ตัวศิลปะ
ตอนนี้ ก็อยากจะชวนทุกท่านแต่ก็ ขอให้พ่อใหญ่เราสรุปอาจารย์
สุดท้ายเดี๋ยวจะเดี๋ยวพวกเราจะไปเขียนรูปตรงนั้นด้วยนะครับ
แต่แล้วเอาเอาเอาพ่อใหญ่ไปเขียนรูปด้วยกันเอาเราเอาทุกท่านไปเขียนรูปด้วยกันนะครับเออ
สุดท้ายละ
เออ
ไม่รู้จะสรุปอะไรแล้วพูดหมดแล้วเนี่ย
อาจารย์ก็
เอาละเอาละผมก็ดีใจด้วยว่าที่ที่เริ่มมีมีกลุ่มศิลปินรุ่นใหม่แล้วก็ประชาชนบางส่วนที่สนใจศิลปะ ต่อไปบ้านเมืองเราก็คงจะโคราชนี่ก็คงมีศิลปะที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นเพราะอย่างที่สุรพลบอกอะศิลปะอดีตนะ มันทำให้เราเข้าใจตัวเราเองเข้าใจตัวปัจจุบัน แล้วเราทำสร้างปัจจุบันเพื่ออนาคต นี่ถ้าเราไม่สร้างปัจจุบันเราก็ไม่มีอนาคตอย่างเมืองไทยนี่พ่อปู่ย่าตายายเราสร้างวัดพระแก้วสร้างวัดอรุณสร้างอะไรต่ออะไรวัดสุทัศน์สร้าง หลายแห่งที่ในเมืองไทยแล้วคนเข้ามาเที่ยวกันแล้วเราก็ได้เงินนี่ที่โคราชเหมือนกัน รุ่นเรานี่ก็จะต้องสร้าง นะ
อืม
ปัจจุบันด้วยเพื่ออนาคตเราจะได้มีอะไรเหลืออยู่
อืม
ไม่ใช่พ่อเคยเป็นปู่เคยเป็นข้าหลวงหรือนี่เรากำลังติดยาอยู่ไม่ไหวนะ
อืมอืมอืม
งั้นเราต้องรู้สึกว่ามีกำพืชบ้างนะแล้วต่อไปก็ลูกหลานเราจะได้ปัจจุบันนี้เราทำอะไร
อืม
คนยุคนี้นะ
อืม
ผมเอาแค่นี้มั้งไม่รู้จะพูดอะไรแล้วไม่มีใครถามอ่ะถ้าใครสนใจจะถามอะไรก็ถามที่ผม
เออ
ผมไม่ได้พูดไม่รู้ว่าอยาก
มีมีมี
มีใครจะถาม
รู้อะไร
ใครถาม <laughs> มีใครถามไหมครับเออ
ไหมครับ อันนี้ ตัวจริงเสียงจริงนะครับศิลปินแห่งชาติปีสองพัน
เออ
ไม่มีโอเค
ห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับอาจารย์ทวีรัชนีกร
เออเออ
นะครับ
โอเค
อาสี่แปดครับขอโทษที
เออ
ครับครับ
ครับ
งั้นเราจะเชิญท่านไป
เออครับต่อต่อไปนี้เราเราจะเชิญทุกท่านไปนะฮะแล้วเรา
นะ ครับไปครับไปที่เฟรมด้วยครับเดี๋ยวเราไปเขียนภาพร่วมกันครับเชิญทุกท่านเลยนะครับ
เออ เราจะไปเขียน
ค่ะอยากให้อาจารย์พูดถึงงานเขียนแผ่นดินถิ่นโคราชตรงนี้นิดนึงค่ะ
ตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นเลขานุการของชมรมผู้สืบสกุลณราชสีมาครับผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะฮะครั้งแรกว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงหนออะไรเงี้ยก็ได้มานั่งคุยกันว่างานนี้จะมีพี่ๆน้องๆที่เป็นศิลปินหลากหลายสาขาก็มาช่วยกันทำให้โครงการนี้เดินหน้านะครับเป็นโครงการแรกรู้สึกยินดีฮะเราอยากให้มันเป็นจุดนิมิตหมายที่ดีอนาคตเนี่ยอยากให้เป็นปฏิทินด้วยซ้ำไปฮะเป็นโครงการของโคราชเนี่ยพูดถึงงานศิลปะแล้วเรามาต่อยอดกันเนี่ยทุกปีครับผม
ในในมุมของเราเราอยากถ่ายทอดว่าเป็นงานศิลปะ พอดีว่าได้มาคุยกับอาจารย์สุรพลมีโอกาสมาร่วมงานกัน ครับก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันด้วยครับสถาบันศิลปะ ก็มันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะผมว่า มันไม่ไม่ไม่เคยมีทำลักษณะอย่างนี้มาก่อน พอมาเจอโครงการนี้ปุ๊บมันเข้าทางเราละ ที่เราต้องการอยากจะทำงานศิลปะตรงนี้ออกมาครับ
ก็ยินดีมากครับที่มาร่วมงานกับกิจกรรมของโคราชถ้าสนับสนุนครับเป็นดีคือเราก็เป็นคนโคราชแล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาช่วยโคราชทำ เรื่องของศิลปะหรือกระตุ้นเรื่องของวงการศิลปะขึ้นมาอีกอีกระดับหนึ่งก็ เดี๋ยวก็ดีใจมากครับ
เมื่อกี้ก็ได้เดินเข้าชมผลงานของท่านอาจารย์แล้ว
ในขณะที่เรามีทักษะเรื่องศิลปะสมองเราก็ยังใช้ได้
ผมรู้สึกดีใจมากเลย ที่ตำบลสุรนารีของเราเนี่ยได้มีหอศิลป์ได้เปิดมาในครั้งนี้
จะเกษียณแล้ว นั่งคุยกัน
และที่สำคัญเนี่ย
โทษทีนะครับที่คุยกันเยอะเพราะว่า
ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ด้วยมาเปิดในตำบลเรา
มันยังสาแต่ส่วนใหญ่
ในส่วนของ ตำบลสุรนารีนะครับ
ก้อนความรู้เนี่ยมันจะถูกบอกเล่ามาในเวที
ก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์นะครับ และ
ตอนเช้ามาแล้วค่อยไปสังเคราะห์กัน
สำหรับผมเองเนี่ย ในตำบลเราเนี่ยมีโรงเรียนอยู่สองโรงเรียน
เรียนที่เราจะนำมาทำ
ได้พูดคุยกับท่านอาจารย์ว่า
เป็นงานทำเป็นโครงการ
อยากจะ ให้ท่านอาจารย์เนี่ย ได้ช่วยสอนจัดทำโครงการ เดี๋ยวผมจะรวบรวมทำโรงเรียนทั้งสองโรงเรียนเนี่ย
เตรียมงานมาน่าจะเป็นเดือนเนาะไปพบอาจารย์เจี๊ยบโดย
มาพูดคุยกับท่านอาจารย์เพื่อ สนับสนุนเด็กในตำบลเราเนี่ย
ไม่ได้นัดหมายแล้วก็ไม่เคยรู้จัก
ได้รู้จักศิลปะและได้เรียนรู้ศิลปะ
อาจารย์เจี๊ยบนี่
นะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่ดีที่อาจารย์ได้มาเปิดแล้วผมก็ได้คิดโครงการว่าอยากจะร่วมมือกับท่านอาจารย์มากเลยนะครับหวังว่าในอนาคตเนี่ย
ครูเฉลี่ยท่านหนึ่งที่ทำเรื่องของการอนุรักษ์สถานีรถไฟเมือง ไม่รู้เราจะต้องไปทุบไปวัดอะไรเขาแต่ว่าเราเป็นคนที่รักบ้าน
ก็อยากให้อาจารย์เนี่ยช่วยชุมชนเราเนี่ยในเรื่องของศิลปะ ให้เด็กๆได้รับรู้เพื่ออนาคตของเราเด็กๆจะได้ไม่ลืมศิลปะครับ
เรารักของที่มันมันมีอยู่แล้ว อาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เข้าไปไป
เป็นการเปิดหอศิลป์ซึ่ง
ก็ขอบคุณผู้นำชุมชนเมื่อกี้ท่านกำนันเพชรมาคุยกับเรื่องของ
เป็นสิ่งที่เรียกว่า มีน้อยมากนะครับ ซึ่งผมเคยเห็นที่ของอาจารย์รัชนีรัชนีกรนะครับที่หัวทะเล
อยากจะทำโครงการให้เด็กๆเข้ามาเรียนรู้เรื่องศิลปะ
แต่นี้ไม่นึกว่าทางของตำบลเราสุรอารีเนี่ยจะมีตรงจุดนี้ด้วย
สำหรับเด็กที่มีทักษะ แล้วก็เด็กๆที่อาจจะ
ก็จะได้โอกาสเนี่ยพา
เลยบอกกำนันเอส
มาดูแล้วก็
ที่มีธุระที่ปากช่องงั้นเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวเราคุย
ขอคำแนะนำจากท่านอาจารย์สุรพล นะครับเพื่อที่ได้รู้จัก
การศึกษาอะไทุกอย่าง
ศิลปะอยากให้ปลูกฝังเรื่องของศิลปะ
เด็กที่สนใจศิลปะก็มีทักษะขึ้นมา
ให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการสร้างงานสร้างผลงาน
รับองค์ความรู้จากพวกเราไปแล้วพวกเรา
ที่
ถ้ามันกลายเป็นจำนวนความรู้
อนาคตข้างหน้าผมว่าอาจจะมีชื่อเสียงผมอยากให้มีโครงการนี้แล้วก็เพิ่มศิลปินนะครับทางด้านของศิลปะเนี่ยในตำบลสุรารีเรา
พยายามที่จะ ชวนพวกเราคุยกันอยู่ ก็ต้องบอกว่าโครงการนี้มีอยู่สามร้อยคนนะครับเจ้าหน้าที่
ให้มากขึ้นเพื่อเป็นชื่อเสียงของ
มีผมมีอาจารย์สุรพลมีอาจารย์
จังหวัดนครราชสีมาเราเนี่ยนะครับผม
ค่ะออนนะคะตัวแทนจากทางกรรมการหอการค้านะคะก็วันนี้นะคะได้รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะที่ได้มาร่วมงานของของที่ที่นี่นะคะซึ่งเป็นอาจารย์ที่เป็นศิลปินซึ่งจริงๆเนี่ยคือดูผลงานนะคะก็คือเป็นศิลปินระดับจังหวัดระดับประเทศเลยนะคะแล้วก็ยินดีอย่างมากค่ะก็คือได้มารับฟังแนวคิดแล้วก็ได้เห็นถึง ความเป็นมาของโคราชอะค่ะได้เห็นถึงรากเหง้าของจังหวัดแล้วก็ชอบมากเลยค่ะที่ทางอาจารย์ท่านได้นำแนวคิดเกี่ยวกับจังหวัดนะคะมาประยุกต์แล้วก็ใช้เป็นศิลปะเพื่อส่งเสริมให้จังหวัดของเราอะค่ะมีมีในเรื่องของชื่อเสียงแล้วก็ได้แสดงความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเราอะค่ะ ดีมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็ครั้งแรกที่ได้ยินก็ยังยังมองภาพไม่ออกว่าเอ๊ะเป็นงานยังไงต้องการอะไรเพราะเราเป็นวิสาหกิจของการท่องเที่ยวแต่พอมาได้มาฟังแล้ว ถึงกับตกใจฮะว่า โอ้โหเป็นในความคิดที่สร้างสรรค์และรักษาและเป็น รูปแบบใหม่ ไม่ใช่ภาพเดิมๆแต่เป็นภาพใหม่สำหรับ คนรุ่นใหม่สำหรับเด็กรุ่นทุกได้ทุกรุ่น ตั้งแต่ มัธยม หรือ ปริญญาตรีหรือ ที่ยังมีอาชีพอยู่สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ วันนี้สูงเนินวิสาหกิจเราดีใจฮะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งก็ขอบคุณมากครับที่ได้ทำเพื่อชาวนครราชสีมา ก็หวังอย่างยิ่งว่าจะได้รักษาตรงนี้สืบเนื่องจากท่านอาจารย์ต่อไป นะครับ
เราดีใจมากนะครับที่หมู่ที่สิบนี่ในตำบลสุรนารีมีหอศิลป์ที่ได้มา จัดตั้ง จะได้เป็นสืบสานประเพณีโดยเฉพาะ จังหวัดนครราชสีมาเรานะครับ เราอยากจะมีแล้วบังเอิญว่าตำบลสุรนารีเนี่ยเป็นตำบลชื่อของคุณย่า ดีมากมากเลยนะครับที่ท่านมีความคิดที่จะมาสร้างนะครับ
ก็มีความ ดีใจภูมิใจครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมการเปิดหอศิลป์ของท่านอาจารย์สุรพล ปัญญาวชิระนะครับที่อยู่ในบ้านเท้าสุระเรานะครับที่มีโอกาสที่จะให้บุตรหลานจะได้เข้ามาศึกษา ในพื้นที่ตรงนี้ได้มีประโยชน์กับเยาวชนเรานะครับ
ก็ มีความรู้สึกเป็นเกียรตินะครับมีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมอย่างนี้แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกับศิลปินคนอื่นๆที่เป็นศิลปินในโคราชเองแล้วก็ได้ คิดว่าน่าจะได้ลงไปในพื้นที่แล้วก็รับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับ รายละเอียดของท้องถิ่นที่มี ความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีสิ่งที่ ดีที่เป็นตำนานแล้วก็ มีโอกาส จะได้ร่วมกับ คนรุ่นใหม่เรียนรู้สิ่งเก่าแล้วก็ได้ร่วมกับ น้องๆนักเรียนที่เป็นคนรุ่นใหม่เพื่อที่จะสื่อสารออกมาซึ่งเป็นความท้าทายของของของการทำงานอย่างหนึ่งในฐานะของคนเขียนรูป
โครงการเขียนแผ่นดินถิ่นโคราช ที่พี่เปียกส่งไปได้รับอนุมัติมาเนี่ย มีรายละเอียดโอ้โหผมฟังแล้วขนหัวลุก เพราะว่า พวกเราก็ เคยคิดทำกันมาแต่ว่า ไม่มีทุนแต่งวดนี้ได้รับการ สนับสนุน ทุนมาก็พอที่จะมี แรงทำแล้วก็น่าจะเป็น กลุ่มแรกแหละ ที่ทำงาน ศิลป์เพื่อถิ่นของตัวเองแล้วก็ เป็นงานที่ เข้าไปถึง ชุมชน ซึ่งเป็นแหล่งภูมิปัญญาแหล่ง วัตถุดิบ ที่สำคัญของโคราชเราเราก็สามารถสร้างสรรค์เยาวชนหรือว่าอนุชนทนรุ่นหลังเนี่ยซาบซึ้งใน ศิลปะวัฒนธรรมของบรรพบุรุษของเราที่ได้ทำกันไว้แล้วเราก็ได้สืบต่อกันมาเพราะฉะนั้นโครงการนี้ ผมถือว่าเป็นโครงการที่น่าจะได้รับการสนับสนุนต่อไป
แค่ชื่อโครงการนี่ก็ ยิ่งใหญ่สำหรับคนโคราชเนาะ โครงการเขียนแผ่นดิน ของโคราชนี่ พอได้ฟังแล้วแล้วก็อยากจะร่วมอยู่ในขบวนรถไฟสายนี้วันนี้ได้เห็นอาจารย์มาพูดถึง ที่มาของโครงการและการเริ่มดำเนินการเนี่ยที่บอกว่า มันไม่ได้ง่ายนะโครงการนี้นะว่าเห็นมีสามเวอร์ชัน มีเด็ก มีนักศึกษา แล้วก็มีกลุ่มศิลปินการทำงานของคนกลุ่มหนึ่งเพื่อบ้านเมืองโคราชคนโคราชโชคดีที่มีจะมาพาพวกเราขับเคลื่อนจะว่าโครงการนี้เอ่อมันจะ เป็นการเขียนแผ่นดินของโคราชจริงๆต้องกราบขอบพระคุณแล้วก็ให้กำลังใจว่าสิ่งที่อาจารย์ทำมันยิ่งใหญ่สำหรับคนโคราชมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับต้องแต่ก่อนอย่างแรกครับขอแนะนำตัวก่อนครับนายคุณากรดีวันครับยังเรียนอยู่ ยังเรียนอยู่ปีสองครับอ่าอยู่สาขาธนศิลป์ครับ อ่าเอกประติมากรรมครับผมความรู้สึกที่ได้มางานนี้ครับได้สร้างแรงบันดาลใจใหม่มากมายเลยครับได้มาเห็นหลายๆอย่างที่ตัวเองไม่เคยเห็นมาก่อนครับผมแล้วก็ได้พบปะกับ อาจารย์หลายๆท่านครับดีใจมากเลยครับผม
ครับนายอภิสรมิธิสิริกุลครับจากมทรอีสานเหมือนกันครับประติมากรรม ครับก็ รู้สึกตื่นเต้นดีครับก็ได้เจออะไรแบบ เยอะแยะแต่ก็อาจารย์หลายๆท่านก็ด้วย รู้สึกดีครับก็ดีใจที่ได้เจออาจารย์ครับ
ชื่อนางสาวพรเพลินเงาฉายค่ะ ก็ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ม สาม โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ ความรู้สึกที่ได้มางานนี้ก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ได้เห็นศิลปะหลาย ๆ อย่าง ความคิดแนวสร้างสรรค์หลาย ๆ อย่างเลยค่ะ แล้วก็ได้พบปะกับ อาจารย์หลาย ๆ ท่านด้วยค่ะ อาจารย์หลาย ๆ ท่านก็น่ารักมาก ๆ เลย ดีใจที่มางานนี้ค่ะ
ค่ะและสำหรับรายการ artshow by KURplus นะคะ ทุกคนสามารถรับชมรายการนี้สดๆ ได้ทางสถานีวิทยุมก ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงครึ่งถึงเที่ยง ห้าสิบห้า และทั้งนี้ยังสามารถรับชมได้ย้อนหลังทาง Facebook และ YouTube Artshows by KURplus ค่ะสำหรับวันนี้รายการ artshow by KURplus สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญครับเชิญเชิญเชิญเลยครับพี่เชิญเลย เชิญเลยครับเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเชิญเชิญครับอาจารย์
อีกรูปนะครับหนึ่งสองสามครับ
หนึ่งสองสามเย้อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
รายการ artshow by KURplus วันนี้เราอยู่กันที่ Home Studio ด่านเกวียน นครราชสีมาค่ะ และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับ Visual Artist
พื้นฐานอันนั้นก็เรียน เขียนแบบออกแบบใช่ไหมเนี่ยเราเราก็ได้ตรงตรงนี้มาปรับใช้กับงานเราทั้งงานเซรามิกทั้งงาน
อืม
paint อย่างเงี้ย
ค่ะ
ประติมากรรมอะไรเราก็เอา basic พวกนี้เข้ามา
อืม
ประยุกต์ใช้กับให้มันเหมาะสม ในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วไงครับ ครับ นี่เป็นของที่ระลึกที่ทำเองนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ให้หนูนะครับเอาไปใส่เล่นครับ
โอ้
อันนี้ให้ให้คุณพ่อหนูนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับเจอกันครับเจอกันครับ
ว้า
ครับ
ว
โอ้ยเคย
มีใส่ อันนี้ด้วยมีใส่ดอกไม้ด้วย